สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander Cross ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ ยาสีฟันซิสเทม a Ultra Care and Protect กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ช่วงนี้คุณรถเมย์จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักแต่งเพลงระดับตำนานของเมืองไทย เจ้าของบทเพลงร้อยเหตุผลจากวงสเตอร์ เขาจะมาเปิดเผยชีวิตที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ กับช่วงคุยติดโบ
และนี่คือช่วงคุยติดเบอร์ค่ะ รถเมย์มาแล้วนะคะ ประจำการเหมือนเดิมช่วงนี้เราก็จะพาไปหาบุคคลเจ๋งๆนั่นแหละ มีเรื่องราวดีๆ หรือมีอะไรที่น่าสนใจกับชีวิตเนี่ย ต้องมาตามหาเขาสักนิดนึงป้ายภารกิจต้องมาแล้วล่ะ นี่ เขาบอกว่าคุยติดโบกับสุดยอดนักแต่งเพลงในตำนาน เจ้าของธุรกิจ 1,000 สาขาทั่วประเทศไทย เราต้องเจอเขาแล้วแหละไป ไอ้ยะตกใจหมดเลย สวัสดีค่ะ พี่เวสป้าของเรา นี่ปกติเราเห็นแบบว่าพี่เวสป้าอยู่เบื้องหลังในการแต่งเพลงต่างๆ เพลงร้อยเหตุผลนี่เรียกว่าเป็นตำนานจริงๆพี่จ๋า
ครับ
คือตั้งแต่รุ่นรถเมย์นี่
ครับ
อุ้ย
ถ้าตอนอกหักอะฟังเพลงผมร้อยเหตุผลไม่อาจเปลี่ยนใจ
ใช่เลย ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆเพลง
นะคะมีเพลงดังๆอยู่ในแบบว่ามือพี่เวสป้าเป็นคนแต่งเนี่ยเยอะแยะมากมายจริงๆทำศิลปินดังๆมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นละแต่ทีนี้อีกอันนึงที่เราไม่เคยรู้เลยคือเรื่องของธุรกิจ
ครับ
ไม่เคยรู้ว่าพี่เวสป้าทำธุรกิจด้วยอย่างร้านนี้ดีจัง
ครับเป็นแฟรนไชส์ดีจังทุกอย่าง20
ทุกอย่าง
บาทตอนนี้เรามี1,000 กว่าสาขาทั่วประเทศแล้วครับ
ค่ะ ไปเริ่มธุรกิจนี้ได้ยังไงคะพี่
ก็มาเริ่มจากเราไป ญี่ปุ่นเนาะ
จ้ะ
100 เยนอ่ะเราชอบซื้อมากเพราะว่ามันดำรงชีวิตเราได้เพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีเสื้อยืดมีถุงเท้ามีอะไรของใช้แล้วเราก็ซื้อมาฝากคนประเทศไทยเยอะมากเฮ้ยสินค้าเขาจริงใจมากเลยคือสินค้าเขาดีอ่ะคือ100
ค่ะ
เยนมันก็30 บาทนะครับแต่พอเอามาขายเมืองไทยขาย60อะไรเราโกรธมากเราก็เลยเฮ้ยเราอยากจะทำธุรกิจที่ให้คนได้ซื้อของดีๆ
ค่ะ
คือมีคุณภาพเราก็เข้าไป สำรวจหลายที่เลยว่าเขาขายกันยังไง คือ20 บาทเนี่ยผมมาปฏิวัติวงการหนึ่งเราใช้สินค้าที่มีคุณภาพสินค้าเมื่อก่อนเราเดินไปโกดังที่ต่างๆเนี่ยมันจะมีราคาตั้งแต่6 บาทไปจนถึง17 บาทต้นทุนผมจะไม่เอาเลย6
ค่ะ
7 8 9 10ไม่เอาผมเอาต้นทุนสูงๆคุณภาพดีๆแล้วเรามาทำบาร์โค้ดเปิดร้านติดแอร์นะครับแล้วก็ตั้งแต่เราเปิดสาขาแรกที่รามคำแหง39 นะครับ
ค่ะ
เราขายแฟรนไชส์ได้เป็น100สาขา
ว้าว
ผมไม่คิดค่าแฟรนไชส์นะครับไม่คิดค่า royalty
หมายถึงว่าถ้าคนอยากซื้อแฟรนไชส์ของพี่ไปไม่คิดค่าแฟรนไชส์
ครับ ครับ 500,000 บาทเนี่ยสินค้าและอุปกรณ์ผมก็ให้ 500,000 บาทเต็มเลย
ดังนั้นถ้าสมมติว่ารถเมล์เป็นคนธรรมดาทั่วไปอยากจะเปิดธุรกิจสักอย่างหนึ่งต้องมีเงินทุนประมาณเท่าไหร่ถึงจะเปิดได้อะอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าเป็นดีจังทุกอย่าง20เนี่ยเราจะมีแพ็กเกจตั้งแต่ 50,000 ไปจนถึง1
อืม
ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ก็ลูกค้าเลือกได้หรือให้เราออกแบบให้ได้เราให้คำปรึกษาทุกอย่างให้โน้ตฮาวให้ความรู้ทุกขั้นตอนนะครับในการเปิดธุรกิจนะครับแต่ถ้าคนคิดว่าเฮ้ยอยากจะซื้อแค่ของไปขายอย่างเดียวเราก็มีบริษัทค้าส่งนะครับ20
ค่ะ
อัพซึ่งคุณอาจจะซื้อสินค้าไปกี่พันบาทหรือไปกี่หมื่นไปขายตลาดนัดอะไรได้หมดเลยเรามีสินค้าตั้งแต่เขาเรียกว่าทุกอย่างอ่ะเครื่องมือช่างของใช้ในบ้านเครื่องเขียน คือเบ็ดเตล็ดทุกอย่างเป็นของใช้แล้วก็มีนอกจาก20
ค่ะ
บาทเราจะมีสินค้าที่ว่าสินค้าหลายราคาด้วยในโกดังเรานะครับก็สามารถไปเลือกชมกันได้หรือว่าสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้
นี่คือว่ามีโปรเจกต์จะขยายธุรกิจดีจังทุกอย่าง20 บาทไปอีกไหมคะ
ครับตอนนี้เราขยายเป็นมาช็อปและมาชิมอย่างร้านเนี้ยที่มาเนี่ยจะเป็นมีช็อปได้ด้วย20 บาทแล้วก็ทานข้าวแกง
อ๋อแล้วมาชิมอ๋อ
มาชิมเราเนี่ยเราทำเป็นข้าวแกงที่ติดแอร์
อืม
อร่อยสะอาดราคาประหยัด
ค่ะ
35 บาทนี่ทานได้แล้วนะครับ
เอางี้ทุกวันนี้นอกจากการแต่งเพลงยังทำอยู่ไหมคะ
แต่งอยู่ครับ
ยังแต่งอยู่นะ
ครับ
แล้วก็ธุรกิจนี้ก็ยังทำ
เป็นศิลปินอยู่ด้วย ตอนนี้ผมเป็น CEO อยู่3บริษัทเป็นที่ปรึกษาอีก5บริษัท
โอ้โห
แล้วก็เป็นรองประธานกรรมการของบริษัท MCT ลิขสิทธิ์ดนตรีแห่งประเทศไทยด้วย
ว้าวโอ้โหทำเยอะมาก
เดี๋ยวจะบอกว่าเปลี่ยนชีวิตทำยังไงวิธีที่ผมเปลี่ยนจาก player เปลี่ยนจากคนธรรมดากลายมาเป็น investor เนี่ยทำยังไง
แต่จริงๆเริ่มแรกในชีวิตพี่เนี่ยคือเริ่มจากการแต่งเพลงก่อนที่เป็นอาชีพอันนี้มา
ครับผมจะบอกเลยว่าแต่งเพลงเนี่ยมันเป็นความสำเร็จที่ล้มเหลว
ยังไงนะ
คำที่ว่าเป็นความสำเร็จที่ล้มเหลวคือเราเป้าหมายเราเป็นนักแต่งเพลง เป็นนักร้องเราไปถึงเป้าหมายแล้ว
ค่ะ
แต่เป้าหมายเราลิขสิทธิ์กลายเป็นของคนอื่น
อ๋อ
รายได้ส่วนใหญ่เราตกต่ำเพราะมันโดน disruption มาตลอดจากเทปซีดีมากลายเป็น
อ่ะ
MP3 มากลายเป็น YouTube เป็นเพลงฟังฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ศึกษาหาความรู้ที่จะเปลี่ยนตัวเองจากผู้ถูกลิขิตเป็นผู้ลิขิตโอเควิธีเปลี่ยนก็คือผมก็มาเอ๊ะทำไมเราล้มเหลว
เลยอะ
เรามาหาหนังสืออ่านอ๋อมันมีวิชานี้นี่ วิชาที่ทำให้คนรัก
อืม
จิตวิทยาผมแนะนำเล่มนี้เลยนะวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดลคาร์เนกี้อันนี้วอร์เรน บัฟเฟตต์เศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกไปเรียนวิชานี้มาผมก็ไปเรียนตาม
อ
วิชาที่พูดยังไงแล้วทำให้คนรักเขาบอกเจอใครชมอย่างเดียว
ืม โอ้
พูดถึงแต่สิ่งที่ดีของผู้คน
โหพี่ๆหน้าตาดีมากเลยอ่ะพี่ตากล้องเก่งโหคนนี้หุ่นดีมากเลยโอ้ยดีเราใช้วิธีชมแต่มันต้องชมในพื้นฐานที่มันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะแล้วก็จริงใจกัน
จริงใจต้องจริงใจ คือเราชมเฉพาะสมมติเขาเดินมา เขาท้วมมาเลยเราก็จะดูว่าเขาสดใสเราจะไม่บอกว่าวันนี้อ้วนนะ
อ่า
คนไทยชอบทักกันเฮ้ยทำไมหน้าดำ
โกรธเลยนะเป็นหนูหนูเคืองหนูก็ต้องกลับมามองกระจกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะพูดแต่สิ่งที่ดีของผู้คนเวลาคนพูดสิ่งไม่ดีใส่เราเนี่ยคือกรรมของเขา
อืม ค่ะ
ถ้าเราพูดไม่ดีกลับคือกรรมของเราละ
อ่า
ฉะนั้นหนึ่งอ่านหนังสือจิตวิทยาเพื่อทำให้คนรักทำให้ลูกน้องรักเราก็เติบโตขึ้นทำให้
ค่ะ
ลูกค้าเรารักเขาก็มาสนับสนุนเราทำให้เจ้านายเรารักเขาก็ให้ทุนเรามาเยอะ
อ่า
ฉะนั้น
ก็ถูกก็ถูก
หนึ่งพูดถึงสิ่งที่ดีของผู้คนเป็นศึกษาสองก็คืออ่านหนังสือ
ค่ะ
How to หนังสือความสำเร็จเขาบอกว่าถ้าคุณอยากสำเร็จให้ไปยืนอยู่บนหลังยักษ์
อืม
คำว่ายืนอยู่บนหลังยักษ์คือคุณไปดูสิว่าคนที่สำเร็จเขาคิดยังไงเขาทำไง หนังสือที่ดีเลยนะ The Law of Success ได้รวมเอาความคิดแนวคิด การเขาเรียกว่าการเปลี่ยนความเชื่อมาจากนักธุรกิจ500 คน
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าพวกนี้จะมีคลื่นมนุษย์คนเราก็จะมี5คลื่น
อืม
แล้วลองไปศึกษาดูมีตั้งแต่ แกรมมาเบต้าเทลต้าจนไปถึงคลื่นที่ลึกที่สุดฉะนั้นคลื่นของคนสำเร็จมันจะคนละคลื่นกับคนทั่วไปนั้น 95% บนโลกนี้จะล้มเหลว
อืม
แค่เราเปลี่ยนฝั่ง
โหเราต้องอยู่ใน5%นั้นให้ได้อะ
ใช่การเปลี่ยนฝั่งโคตรง่ายก็อ่านหนังสือของผู้สำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็หนังสือของผู้สำเร็จจะนำพาเราไปสู่ความรู้ในธุรกิจต่างๆเพราะว่าผู้สำเร็จบนโลกใบนี้บางคนเนี่ยอย่างคุณริชาร์ดแห่งเวอร์จินเขาทำได้400บริษัทอย่างเงี้ย
อืม โหยอันนั้นแบบรวย
คือผมอ่านทุกคนนะ ผมตั้งปณิธานว่าผมจะอ่านทุกคนที่สำเร็จบนโลกใบนี้งั้นพอเราอ่านเราแล้วได้เคล็ดลับความสำเร็จนั่นแหละคือเราเปลี่ยนแผนที่ใหม่เขาบอกว่าคุณต้องล้างโปรแกรมเดิมแล้วลงโปรแกรมใหม่
อืม
แต่อย่าล้างโปรแกรมเดิมก่อน ล้างแต่อย่าเพิ่งลงนะเพราะคุณลงใหม่มันจะเหมือนเดิม
อ่า
งั้นต้องไปหาความรู้แล้วมาลงโปรแกรมใหม่
ค่ะ
นะครับ
แต่มันตามยุคเศรษฐกิจนะพี่นะเอาตามตรงเลยนะ
อ่า
สมัยนี้นะ
อืม
โอ้โหเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ต้องสืบเลยว่าเราจะเริ่มทำธุรกิจอะไรอย่างหนึ่งมันดูเหนื่อยเหนื่อยนะกว่าจะเข็นให้มันทำได้อะ
อืม อ่า
ทำยังไงดีล่ะ
อ๋อถ้าไม่ศึกษาก็คือเหนื่อยไงครับถ้าศึกษาก็โคตรง่าย
อืม
คือมันอยู่ที่เป้าหมายอย่างเดียวคุณต้องรู้ก่อนว่าความสำเร็จประกอบด้วยอะไรบ้างผมแนะนำอีกวิชาหนึ่งนะ
ค่ะ
NLP Neuro Linguistic Programming เป็นการลงโปรแกรมใหม่อันนี้คือมหัศจรรย์แห่งวิชาแห่งพลัง
ไปเรียนที่ไหนคะพี่
จริงๆใน YouTube มีหนังสือก็มีครับหนังสือก็มีลอง
ดูหนังสือเลย อ่า
search ดู NLP นะครับอันเนี้ยจะสร้างเอาพลังในตัวเราเองอ่ะเพราะว่ามนุษย์เรามีพลังติดใต้สำนึก อยู่อีก 93% ที่ยังไม่ได้ใช้ เราเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่เราต้องค้นคว้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ออกมาใช้
อืม
เราเก่งที่สุดในโลกได้ ถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อได้คือย้ายฝั่งแค่นั้นเองแค่เปลี่ยนความเชื่อ เลยมาค้นพบว่าอ๋อ เราสิ่งที่เราผิดพลาดคือเราไม่เคยคิดจะเป็นเจ้าของบริษัทหรือไม่เคยคิดจะเป็นอากูกับเฮียฮอนั่นเอง
อ่า <laughs> โอเคเข้าใจ
เข้าใจไหม
อ่า
แค่เราคิดเราเป็นได้มนุษยภาพเป็นได้ทุกอย่าง
เหมือน เราต้องเป็นผู้จัดการทีมอะค่ะ
ใช่ไม่ใช่เจ้าของบริษัท
อะไรอย่างนั้นเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของด้วยเป็นเจ้าของทีมแบบหื
ถ้า ทีมแต่เราต้องไปเข้าสโมสรดีๆก่อนเอาเราเป็น
ม อ่า
player เราได้เข้าสโมสรดีๆเสร็จแล้วเราก็ศึกษาสิว่าในสโมสรนั้นน่ะเฮ้ยใครรวยสุดวะต้องเป็นแบบนั้น
อืม เราต้องเปลี่ยนวิธีการคิดนี่เรียกว่าได้ข้อคิดดีๆมาสำหรับช่วงนี้ ยังไม่หมดยังไม่หมดเพราะต้องกลับไปแบบว่าคุยเรื่องของพี่นิดนึงว่าไอ้ทำยังไงเรื่องการประสบความสำเร็จแล้วต่อยอดธุรกิจต่างๆแล้วก็ทำให้แบบว่า
ครับ
นักร้องในแวดวงการที่เราเห็นอยู่เนี่ยพี่บอกหนูไว้ว่าเดี๋ยวจะให้ดูเพลงพี่แต่งเอาไว้ 2-3 พันเพลงอะไรพวกเนี้ย
ได้ครับ
นะแป๊บหนึ่งช่วงหน้าแป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวไปชมกัน ครับ
ช่วงหน้าเปิดเคล็ดลับความสำเร็จของเจ้าพ่อนักแต่งเพลงพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาเมาส์ชีวิตของคุณเวสป้ารอติดตามสักครู่เดียวครับ